คำถามต่อมาก็ถามว่าสอบถามพี่ประภาสครับบริษัทที่ไม่มา Oppday เราจะติดตามเป้าหมายการเติบโตกลยุทธ์ได้ทางไหนครับ
ก
หรือเราสามารถสอบถามในอาบริษัทได้โดยตรงเลย
็ สอบถามได้ครับเบิร์ตสอบถามได้ครับ สอบถาม IR ได้1ช่องทางนะครับอีกช่องทางหนึ่งที่พี่ชอบทำนะครับก็คือการซื้อหุ้น100หุ้น แล้วก็ไปประชุม
อืม
AGM ครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เราเนี่ยสามารถที่จะพูดคุยกับผู้บริหารได้เลยใช่ไหมครับ
อืม
ครับ
แต่เจ้าที่ไม่มา Oppday เนี่ย
ขอทีวีอะไรงี้ ครับ
บางที IR ก็ ติดต่อยากไหม
ก็เป็นไปได้
มักจะเป็นอย่างนั้น
ก็เป็นไปได้แล้วอาจจะไม่ใช่ก็ได้ครับมัน <tsk> พี่ว่ามันการันตีไม่ได้อะ ครับไม่เสมอไปเพราะว่า
อืม
อย่างตอน ATP อะที่เราไป CB กันที่เราโทรหา IR กันก็ IR น่ารักน่ารักมากรับโทรศัพท์ตลอดแต่เขาไม่ได้มา
อืม
Oppday ตอนนั้นนะตอนนั้น
อืม
พี่คิดว่าก็ไม่เสมอไป
ครับ
ครับ
อืม เอ๊ะแต่พี่เหมือนเคยพูดว่าหลังๆเหมือนเขามีเป็นกฎหรืออะไรเปล่าว่า ต้องมาออก Oppday
เฉพาะบริษัทใหม่ๆครับ เฉพาะบริษัทที่
อ๋อ
IPO มาใหม่ๆเท่านั้นครับ
อืม
ส่วนบริษัทเก่าๆอ่ะตอนนี้ทางตลาดทรัพย์เนี่ยก็เป็นการเขาเรียกว่าขอความร่วมมือ
อืม
แต่ไม่รู้ว่าในอนาคตจะมีการบังคับหรือเปล่าไม่ทราบ ครับ
อืม อ่ะโอเค คำถามต่อมา จากคลิปหุ้น M ราคาร่วงแรงมีปันผลน่าลงทุนไหมคือในคลิปพี่บอกว่า M เนี่ย ไม่ได้อยู่ใน watch list พี่นานแล้วเอาออกไปนานแล้ว
ใช่ ใช่
ทีนี้เขาก็เลยถามว่า อาจารย์ประภาสติดตามหุ้นวัฏจักรเช่นกลุ่ม Commodity Bank Finance อสังหาหรือไม่เพราะเหตุใด
อืม โอเค
เอ้ยเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เขาถามว่า เห็นหุ้นหลายตัวอาจารย์ประภาสไม่ติดตามถอดออกจาก list สอบถามว่าหุ้นประเภทหรือแบบใดที่อาจารย์เลือกติดตามเพราะเหตุผลอะไรและหุ้นประเภทหรือแบบใดที่อาจารย์เลือกจะติดตามเพราะเหตุผลอะไร
โอเค <clears throat> เป็นคำถามที่ดีมากนะ
อืม
คือต้องบอกก่อนว่า ง่ายๆนะเอาแบบง่ายๆก่อนนะหยาบๆนะก็คือ หุ้นกลุ่มไหนก็ตามที่พี่อาจจะเคยพยายามศึกษาแล้ว แล้วค้นพบว่าตัวเองไม่สามารถทำความเข้าใจมันได้ 100% หรืออย่าเราเขาใช้คำว่า100เลยแบบ
อืม
70-80% ก็แล้วกัน
อืม
ถ้าพี่รู้สึกว่าพี่ไม่เข้าใจมันคาดเดามันไม่ได้อย่างเงี้ยพี่ตัดทิ้ง 100%
อืม
ยกตัวอย่างบ้าง ยกอย่างเช่น commodity เนี่ยมาก่อนเลย <chuckles> เนี่ยพวก commodity เนี่ยถ้าเป็น commodity จ๋าๆนะครับนะพี่ก็จะไม่สันทัดนะครับก็จะตัดทิ้งก่อนเลยนะพวกเดินเรืออะไรเงี้ยนะเบิร์ดนะก็ถ้าพวกนี้พี่จะตัดทิ้งก่อนอันต้นๆเลยนะหรือเป็นพวก Construction material เนี่ยพวกเนี้ยมันมีความ <clears throat> เกี่ยวข้องเนี่ยกับ commodity ด้วยนะกับราคาพลังงานกับราคาถ่านหินกับอะไรพวกนี้ด้วยเนี่ย
อืม
พี่ <clears throat> ก็จะตัดออกเหมือนกันนะครับ
อืม
หรืออย่างหุ้นโรงไฟฟ้าอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่มีใน list เหมือนกันนะเพราะว่ารู้สึกว่า <clears throat> คือเรารู้ยากมากอะเบิร์ตว่า มันบริษัทเราเนี่ยเขาจะได้greenfield brownfield มาในอนาคตเมื่อไหร่ยังไงอะไรเงี้ย มันแบบ pop up มากๆอะก็รู้สึกว่ามันยากอะที่เราแบบซื้อแล้วสบายใจถือได้ยาวๆเติบโตขึ้นทุกปีเงี้ยมัน
อืม
เราไม่สามารถคาดการณ์แบบนั้นได้ คาดหวังแบบนั้นได้ไงไม่สามารถใช่ไหมครับประมาณนี้
ครับ
แล้วก็ <clears throat> อสังหาเนี่ยจริงๆต้องบอกว่า ในสภาวะเศรษฐกิจปกติ อสังหาก็จะเป็นกลุ่มที่ก็จะไม่อยู่ใน list พี่เหมือนกัน
อืม
<clears throat> ธนาคารก็ในสภาวะปกติก็จะไม่อยู่ใน list เหมือนกัน
อืม
เหตุผลเนี่ยส่วนตัวมองว่า <clears throat> อุตสาหกรรมอสังหาเนี่ยมันเป็น cycle มากๆใช่ไหมครับ คือตอนสภาวะปกติเนี่ยเราไม่สามารถคาดหวังผลตอบแทนจากหุ้นอสังหาได้แบบเด้ง2เด้ง3เด้งอะเบิร์ตมันเป็นไปไม่ได้อะ มันเป็นไปไม่ได้เพราะในภาพรวมอะ
อืม
อุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์บ้านเราอะมันเติบโตแค่ 2-3% ต่อปีอะ มันจะคาดหวัง1เด้ง2เด้งมันเพ้อฝันน่ะนึกออกไหมแต่
อืม อืม
เมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดวิกฤตเฉพาะตัวอะไรอย่างเงี้ยเกิดวิกฤตกับอสังหาเกิดวิกฤตกับธนาคารอย่างเงี้ยพี่อาจจะกลับมาสนใจมัน นึกออกไหม
อืม
อย่างเช่นตอนโควิดเนี้ยเราก็มีลงทุนกันใช่ไหมถูกต้องไหมเรามี
อืม
ลงทุนกสิกรกันแสนสิริกันใช่ไหมอย่างเงี้ยก็เลยเป็นเด้งๆใช่ไหมครับอย่างเงี้ยคือถ้า timing มันน่าสนใจอ่ะอย่างเงี้ยก็จะศึกษาแล้วคุ้มค่าเวลาที่เราจะศึกษามันนึกออกไหมครับแต่ระยะเวลาปกติอ่ะพี่คิดว่าการ
อืม อืม
follow up มันใช้เวลามากเกินไป ประมาณนี้นะครับ
อืม
แล้วก็กลุ่มที่เป็น cycle แต่ว่ายังตามอยู่ตลอดเนี่ยก็คือกลุ่มพวกกลุ่ม non bank
อืม
non bank เหตุผลเป็นเพราะว่าแบงก์กับ non bank ไม่เหมือนกันนะ คือแบงก์เนี่ยมันเป็นอุตสาหกรรมหลัก
อืม
ใช่ไหมเป็นการกู้ให้กู้เงินใช่ไหมซึ่ง
อืม
ปาร์ตี้หลักลูกค้าหลักๆของธนาคารเนี่ยมี3ปาร์ตี้นะครับ1 คือ
ครับ
corporate บริษัทขนาดใหญ่2คือ SME 3เนี่ยคือบุคคลกู้ซื้อบ้านนะหลักๆเนี่ย 3ปาร์ตี้นะซึ่งไอ้3ปาร์ตี้เนี้ยมันไม่ค่อยโตแล้วเพราะมันแบบ
อืม อืม
มันอิ่มตัวไปแล้วนึกออกไหมทำให้นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมธนาคารเนี่ยงบมันไม่ค่อยโตหรอกเบิร์ต โตแบบ
อืม
ปีนึงแบบ low single digit โตแบบบางเจี๊ยบเลยนึกออกไหมแต่ non bank ไม่ใช่ non bank เนี่ย มันมีตลาดที่เขาเรียกว่าเป็น long tail อ่ะก็คือเมืองไทยเนี่ยคนเข้าถึงสินเชื่อธนาคารกี่เปอร์เซ็นต์ให้ทาย น่าจะทายถูกแล้วตอนเนี้ย
10
ประมาณ 15%
อา
10-15% เนี่ยแถวๆนี้แหละประมาณนี้แหละนะครับก็ไม่เยอะเลยเห็นไหมแสดงว่ามีคนอีก
ครับ
85% น่ะที่เขา อยากได้เงินกู้แต่คำถามคือใครเดือดร้อนกว่ากันระหว่างคนที่เป็น 15% ของประเทศ top กับ 85% ของประเทศอ่ะอันไหนมีปัญหาการเงินมากกว่ากัน
85อืม
มันคือ 85 เขาอยากได้เงินแต่ธนาคารไม่ยอมปล่อยอ่ะเพราะธนาคารมองว่าเสี่ยงเกินไปใช่ไหมเช่น
อืม
หาเช้ากินค่ำรายได้ไม่แน่นอนนึกออกไหมธนาคารจะปล่อยสินเชื่อไปก็ต้องคิดอ่ะโอ้โหคุณจะได้คืนไหมวะใช่ไหมแล้วเพราะดอกเบี้ยที่ธนาคารคิดมันต่ำไงใช่ไหมครับแต่
อืม
non bank เนี่ยเกิดมาเพื่อเสิร์ฟคนเหล่านี้
อืม
ซึ่งมันยังเติบโตอีกมากเพราะอะไรครับเพราะเมื่อก่อนเนี่ยมันมีเขาเรียกว่า shark loan shark loan เนี่ยก็คือเงินกู้นอกระบบ
อืม
นึกออกไหมเงินกู้นอกระบบที่แบบว่าพอ 85% เนี้ยไม่รู้จะกู้ที่ไหนธนาคารไม่ปล่อยก็ต้องไปกู้คนอื่นใช่ไหมครับไปกู้ตาม ยายมียายมาตาสีตาสานึกออกไหมอย่างเงี้ยแล้วก็คิดดอกเบี้ยแพงๆอะไรเงี้ยซึ่งตลาดเนี้ย
อืม
<clears throat> มันใหญ่มากนะแบงก์ชาติมีการคาดการณ์ว่าตลาด non bank ตลาด shark loan ตรงเนี้ย อาจจะมีมูลค่ามากถึง 1-2 ล้านล้านบาท ซึ่งใหญ่มากนี่
อืม
non bank เนี่ยมันเกิดขึ้นมาเพื่ออะไรมันเกิดขึ้นมาเพื่อมา grab คนเนี่ยจาก shark loan เนี่ย convert เข้ามาอยู่ในระบบนี่ออกไหม
อืม
มันเลยแบบมีการเติบโตเห็นภาพไหมดังนั้นพี่ก็เลยสนใจกลุ่ม non bank ที่เป็นกลุ่มนี้อยู่ว่ามันยังสามารถเติบโตได้ ครับนี่คือสนใจในมุมมองของการเติบโตคืออย่างนี้
ครับ
ผมบอกว่าหุ้นวัฏจักร ไม่ได้จำเป็นว่าจะลงทุนไม่ได้ไม่ใช่
อืม
หนึ่งถ้าเราเข้าใจธุรกิจ สอง ถ้าเราเห็นภาพว่ามันเป็นแนวอยู่ในแนวโน้มการเติบโตยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะ ย้อนไป30ปีที่แล้ว30ปีนะปตท.เนี่ยก็เป็นหุ้นเป็นร้อยๆเด้งนะปตท.
ครับ อืม
เป็นหุ้นเป็นร้อยๆเด้งนะเพราะอะไรทั้งที่ปตท.ก็เป็นธุรกิจน้ำมันนะ ร้อยเด้งเพราะอะไรเพราะเรานึกภาพไป30ปีที่แล้วรถยนต์น่ะที่ใช้ในประเทศไทยมีกี่คัน30ปีที่แล้ว
อืม
โอ้โหน้อยกว่าตอนนี้เยอะมากนึกภาพออกป่ะเบิร์ต
อืม
เห็นไหมแต่ตอนเนี้ยมันมีรถปริมาณรถในประเทศไทยอ่ะ20ล้านคันแล้วอ่ะ
อืม
นึกออกไหมสะสมนะตัวเลขสะสมนะ20ล้านคันแล้วอ่ะดังนั้นนี่มันก็ <clears throat> น่าจะเต็มแล้วอ่ะนึกออกไหมครับ แล้วตัวเลขมันก็สะท้อนแหละว่ามันก็ตัวเลขมันก็ ทรงๆอ่ะมาหลายปีแล้วยอดขายรถก็ลดลงเรื่อยๆอย่างเงี้ย ใช่ไหมครับรถสันดาปนะก็ลดลงเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นคำถามคือมันก็
อืม
make sense นะว่าตอนนี้ปตท.มันก็อาจจะเป็นหุ้นที่ เป็นหุ้นไซเคิลที่มาถึงจุดอิ่มตัวแล้ว ใช่ไหมครับแต่30ปีที่แล้วมันคือแบบหุ้น
อืม
growth อ่ะ มันก็ลงทุนได้มันคนละ
อืม
stage กันหุ้นธนาคารก็เหมือนกันนะหุ้นธนาคารเนี่ยเราย้อนไป30ปีที่แล้วเนี่ยสินเชื่อเนี่ยธนาคารละ 200,000 ล้านเอง
อืม
ธนาคารละนะ 200,000 ล้านตอนนี้แบงก์ใหญ่ๆเนี่ยแบงก์ละ2ล้านล้านบาท สินเชื่อ
อืม
โตมา10เท่าอ่ะเมื่อกี้ดูดิ นึกออกไหมแต่จาก2ล้านล้านเนี่ย ทุกแบงก์รวมกันเนี่ย20ล้านล้านแล้วมันจะ โตยังไงอ่ะ
อืม
เก็ตใช่ไหมเศรษฐกิจก็ไม่โตประชากรก็ไม่เพิ่มใช่ปะ
อืม
นึกออกไหมก็งั้น key point เนี่ยนะครับสรุปนะครับ ก็พี่แนะนำว่า1จง ศึกษาหุ้นที่เรามั่นใจว่าเราเข้าใจมันเป็นอย่างดีข้อที่1 2ก็ เลือกอุตสาหกรรมที่เราคิดว่าเราสามารถที่จะทำกำไรมันได้จริงๆอะเบิร์ต
อืม
คือเล่าให้ฟังนะว่าหุ้นบางตัวพี่มั่นใจว่าจะทำกำไรได้ดีนะ แต่ก็ไม่ลงทุนนะ แต่ก็ไม่ลงทุนนะ หรือบางตัวเนี้ยก็ตัดออกจาก list ด้วยซ้ำนะ ทำกำไรได้แน่นอนด้วยนะ
เพราะว่าอะไร
คือ <coughs> มันมีประโยคนึงของบัฟเฟตต์อะเบิร์ต บัฟเฟตต์บอกว่า if you don't want to own a stock for 10 years do not even think about owning it for 10 minutes คือถ้าคุณไม่คิดจะเป็นเจ้าของหุ้นตัวเนี้ย10
เออ อืม
ปีนะ10 นาทีคุณก็อย่าซื้อเลย ประมาณเนี้ย
อืม
พี่รู้สึกว่าเราเป็น VI อะเบิร์ตเราอยากลงทุนแล้วก็ หวังผลระยะยาวมากกว่าเราอยากเป็นเจ้าของกิจการอะมากกว่าจะเก็งกำไรแบบ ต๊อแต๊ต๊อแต๊อย่างเงี้ยเบิร์ต
ก็คือคำว่าไอ้ เลือกหุ้นที่คิดว่าทำกำไรอุตสาหกรรมที่คิดว่าทำกำไรก็คือกำไรระยะยาวด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ๆๆถูก
อืม อืม ตอนแรกว่าจะกลับมาถามอ่ะแล้ว M ล่ะทำไมไม่อยู่ใน watch list ทำไมเอาออกเออไอ้ตอนที่เอาออกเพราะว่าพี่เอาออกนานแล้วอะใช่เปล่า
เออโอเค ใช่ครับ
เออพี่เอาออกนานแล้วซึ่งไอ้ช่วงโควิดพี่ก็เคยอยู่ใน watch list ด้วยแล้วก็เอาออก
ยังอยู่ ใช่ๆๆถูกต้องครับ
เออเอาแบบย้อนกลับไปว่าไอ้ตอนนั้นน่ะทำไมถึงเอาออกดีกว่า
โอเค
อืม
ต้องบอกว่า ทางบริษัทเองเนี่ยต้องเอาเท้าความนิดหนึ่งนะเบิร์ตนะตั้งแต่ตอนที่เขา IPO เข้ามานะ
เออ
เบิร์ตเชื่อไหม M เนี่ย ตั้งเงิน IPO อะ ทุกวันเนี้ย ยังแทบไม่ได้ใช้เลย
อ้าวเก็บไว้ทำอะไร
อืม
<chuckles>
นี่ไง คือ <clears throat> ต้องยอมรับว่า M เนี่ยนะครับตอนที่เขาเข้าตลาดหุ้นมาเนี่ยก็สาขาเนี่ยก็ทั่วประเทศแล้ว นะ cover ทั่วประเทศแล้วนะครับเงินที่เขาเอามาเนี่ยหลักๆเนี่ยเขาจะเอามา
อืม
M&A
อืม
ธุรกิจใหม่ๆเข้ามาซึ่งก็มีการซื้อมาบ้างนะครับมีซื้อแหลมเจริญเข้ามาแต่ก็แบบเป็นดีลเล็กๆนะดีลเล็กๆนะดีลไม่ได้ใหญ่มาก นะครับ
อืม
แล้วก็เงินที่คาอยู่ในบริษัทตอนนี้ปันผลไม่ได้ด้วยนะเพราะเป็นเงินเพิ่มทุนน่ะ เป็นเงินเพิ่มทุนน่ะปันผลไม่ได้นะ
อ้อ
ก็ <clears throat> แล้วก็ จะเห็นได้ว่ามันM เนี่ยเขาเข้าตลาดหุ้นมาเป็น10ปีแล้วนะณถึงวันเนี้ยเป็น10ปีแล้ว
เออ
มันก็ไม่เห็นดีลอะไรที่มันเกิดขึ้นอะเบิร์ต เข้าใจความหมายพี่เปล่า
เออแปลกๆอืมก็นานไปอะ
เออนั่นแหละก็คือเหตุที่ว่าเออถูกมันนานเกินไปอะคือ
<chuckles> อ้าวแล้วเขาไม่เอาเงินไป
<clears throat> คือ
พัฒนาอะไรส่วนอื่นเลยใช่ไหม ที่ ไม่ใช่ M&A อะ
ขยายสาขามันก็เหมือนกับตัวธุรกิจมันก็มีกระแสเงินสดอยู่แล้วอะ นึกออกไหม
อืม
เออมีกระแสเงินสดดีอยู่แล้วอะนะครับเขาก็อาจจะการขยายสาขาของธุรกิจเขาเองก็อาจจะไม่ได้จำเป็นต้องใช้เงินส่วนนี้
อืม
อืม แล้วเหมือนเขาไม่มีไอเดียในการที่จะเอาเงินนี้ไปใช้อะ มีหลายบริษัทนะ ไม่ได้มีแค่ M นะ ที่แบบ
อ๋อเหรอ
<clears throat> เงิน IPO ยังคาอยู่ใช่หลายพันล้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ผ่านมา 4-5 ปีแล้วก็ยังนิ่งๆอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็มีหลายบริษัท
เออทั้งที่จริงๆอย่างอะถ้าสมมุติเป็น10ปีช่วงโควิดก็น่าจะมี โอกาสอะไรดีๆเข้ามา
ดีลดีๆเนาะ ใช
เออ่ อืม
นี่ลองนึกภาพใหม่ ลองนึกภาพอีกฝั่งหนึ่งฝั่ง OR ฝั่ง OR
นึกว่านึกฝั่ง CPALL <chuckles>
<laughs> ซื้อเรื่อยเลยใช่ไหม
<laughs> เออ
คือฝั่ง CPALL ก็ได้นะหรือฝั่ง OR อย่างเงี้ย OR เนี่ยพี่ถ้าเราสังเกตดีๆจะค้นพบว่า OR เองก็มีการประกาศดีลเนี่ยอยู่เรื่อยๆนะเบิร์ต แทบทุกปีอ่ะ
อืม
แทบทุกปีอ่ะเห็นภาพปะโอเคแหละมีซื้อถูกบ้างผิดบ้าง นะแต่ก็มันก็มีความคืบหน้าใช่ป่ะ
ดู active
ดู active ใช่แต่นี้จะดูเงียบๆหน่อย เงียบเลยแหละ
เอออันนี้เรื่อง M นี่ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะคือ ตอนแรกนึกว่าจะ พูดประเด็นเรื่อง มันเป็นธุรกิจอาหารคู่แข่งเข้ามาง่าย Barrier to entry ไม่ค่อยมี Switching cost ต่ำอะไรอย่างงี้
อ๋อไอ้เรื่องนั้นมัน basic อะแต่ key point อะถ้าเขามีเงินแล้วเขาสามารถต่อยอดธุรกิจต่อไปได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ปัญหาป่ะ
ตัว เออ เออ
มันก็ไม่ใช่ปัญหาป่ะเพราะอย่าง OR เนี่ยก็ยังซื้อเรื่อยๆเลยอะก็ธุรกิจร้านอาหารทั้งนั้นนะเบิร์ตที่ OR ซื้ออะ
อืม
ร้านอาหารเหมือนกันนะเบิร์ต แต่รายได้มันก็โตขึ้นเรื่อยๆอะครับ
อืม
เออ นึกออกใช่ป่ะ
เอออันนี้น่าสนใจมาก คือเป็น มุมที่เพิ่งเคยได้ยินเหมือนกัน
อ๋อเป็นเรื่อง
ว่ามีบริษัททำอย่างงี้ด้วย <chuckles>
คือมันเหมือนเป็นเขาเรียกว่า growth strategy ใช่ป่ะ growth strategy อ่ะคือกลยุทธ์ในการเติบโตอ่ะแล้วปรากฏว่ากลยุทธ์เนี้ยมันไม่
อืม
activate สักทีหนึ่งอ่ะ มันก็
อ้าวแล้ว Oppday ก็ต้องมีคนถามสิใช่ไหม
พี่ว่าถามจนเลิกถามแล้วมั้งหรือเขาไม่มา Oppday หรือเปล่า เหมือนเขาจะไม่ได้มา Oppday นะ
<chuckles> เออ
คุณว่าเขาไม่ได้มา Oppday นะ
แต่คือ
เพราะเมื่อก่อนบริษัทไม่ค่อยมา Oppday
ในมุมมองพี่ต่อให้ถามก็อาจจะฟังไม่ค่อยขึ้นไหม10ปีไหม
คือก็ไม่เชิงหรอกเบิร์ตพี่คิดว่า ถ้า คือนักลงทุนเนี่ยพี่เชื่อว่าเราพร้อมจะให้โอกาสบริษัทเสมอ
อืม
เราพร้อมจะให้โอกาสบริษัทเสมอ <coughs> เพียงแต่ว่าเรายังไม่เห็นสัญญาณนั้นน่ะ
อืม
คำถามคือถ้ามันไม่มีอะไรใหม่ๆแล้วของเดิมมันเต็มมันจะแน่นประเทศแล้วมันจะโตต่อยังไงอ่ะ
อืม คือพูดถึงถ้ากลับ
นับวันก็มีแต่คู่แข่งเข้ามาเยอะ
มาที่คำถามนี่ก็ยังเรื่องเดิมนะว่ามันเป็นเรื่องการเติบโตเป็นเรื่องความเข้าใจ
ใช่
สองเรื่องใหญ่ๆ
ใช่
เออว่ามันจะโตใน long term ยังไง ได้ไหม
ใช่ ใช่เพราะพี่บอกว่า
เออ แต่อันนี้เป็น
มันไม่ใช่แค่ร้านอาหารนะเบิร์ตที่แบบมีคู่แข่งเข้ามาทุกวันใช่เปล่า
ปลีกย่อย เออ
ไม่ใช่แค่ร้านอาหารนะพี่ว่าธุรกิจไหนก็ได้นะ ทุกธุรกิจบนโลกเนี้ยพี่ว่ามันต้องมี New S Curve ตลอดเวลา
อืม
ที่มันอยู่เฉยๆไม่ได้อะจริงเปล่า
อืม
พี่ว่าทุกธุรกิจนะเออ
ใช่ จริง
อืม
อืม
อะ
อ่ะ ถ้างั้นก็ tie-in ไปเลยแล้วกันนะครับทางคอร์สเราก็มี New S Curve <laughs> ก็คือ เรากำลังจะมีคอร์สใหม่ <laughs> โอ้โหมาเข้าเรื่องนี้ได้ว่ะ ก็คือคอร์สเรื่องหุ้นปันผลนะครับก็จะเรียนกัน2วันออนไลน์ผ่านซูมนะเรียนสดๆนะครับ
เฉียบ
เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวไว้จะมาประกาศอีกทีแต่คิดว่า เร็วๆเนี้ยน่าจะภายในเดือนนี้แหละนะครับก็จะประกาศใครแบบ
ครับ
อยากเป็นรุ่นเจิมนะครับ <laughs> รุ่นเจิมรุ่นแรกก็ รอติดตามแล้วกันนะครับ
ครับ
ก็คือปกติอะคอร์สที่วิภาสสอนอยู่ทุกวันเนี้ยมันเป็นคอร์ส VI Turn Pro นะชื่อคอร์สอะก็คือสอนทุกอย่างที่พี่วิภาสทำอะแล้วก็ให้เครื่องไม้เครื่องมือให้มันทำงานได้เร็วแล้วก็เป็นระบบแล้วก็
อืม
จิ๊กซอว์ทุกตัวครบถ้วน นะครับ ซึ่งมันก็จะดีมากๆสำหรับคนแบบอยากลงทุนแบบ เป็น Active
ใช่
Investor
แล้วก็ยังรู้สึกว่าสะเปะสะปะอยู่ จับต้นชนปลายไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าไอ แต่ว่าไอ้ที่จะทำคอร์สหุ้นปันผลขึ้นมาเนี่ยคือ มันก็มีไอเดียมาจากว่า คือเวลาผมคุยกับพี่ประภาสอย่างเงี้ย คือเวลาพี่ประภาสแนะนำแนวทางการลงทุนน่ะ แล้ววันหนึ่งเราก็พบว่าเฮ้ยแต่พี่ประภาสอะ ลงทุนคนละแบบ
ใช่
ก็คือตัวพี่ประภาสเนี่ยก็คือหวังผลตอบแทนต่อปีอะสูงหน่อย
ครับ
แล้วก็ active จริงๆแต่ผมเนี่ยก็จะไม่ได้ active เท่าไหร่ ก็จะเน้นแนวปันผลนะครับ
อืม
ก็เลยคิดว่าดังนั้นน่ะมันก็น่าจะมีคอร์สสำหรับคนคล้ายๆผมเนี่ยก็คือ ไม่อยากเป็น Active Investor ขนาดนั้นนะครับ
อืม
ไม่ได้มีเวลาเยอะมากแต่ว่า ก็คิดว่าลงทุนมันยังสำคัญน่ะแล้ว
อืม
มันก็ ยังคาดหวังผลตอบแทนได้แม้ว่าหุ้นไทยเนี่ยมัน ดูภาพโดยรวมมันดูยากลำบากขึ้นกว่าแต่ก่อนเนี่ยแต่ว่า
ใช่
จริงๆถ้าไปฟังหลายๆท่านน่ะหลายคนก็พูดตรงกันนะว่า ในแง่ ถ้ามองเป็นหุ้นปันผลน่ะ
อืม
ตลาดไทยก็ยังน่าสนใจนะครับ
ใช่